ผมติดค่าบอลอยู่ 1,500 งวดรถก็ยังไม่จ่ายหนี้นอกระบบอีกมากมาย ตอนนี้หมุนเงินไม่ทัน พระท่านคำจังช่วยอั๊วด้วย ตอนนี้ถึงคราวที่ต้องซวย แต่ถ้าจะให้รวย เราไปขอหวยดีกว่า รางวัลที่ 1 ตอนนี้พอมีไหมจารย์ ผมทำงานมานานทรมานสังขารหนี้บานทุกวัน ทำงานจนผมไม่ได้หยุด โปรดกรุณาเจ้าพ่อท่านช่วยผมที ขอเลขเด็ดเลขดี ถ้าท่านมีใจดีจัดมาสักที ขอเลยหกตัวเต็มเต็ม ถูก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 เต็มเต็ม ขอหกตัวเลยเต็มเต็ม ถูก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 เต็ม
เฮ้ย ขออะไรมาตั้งมากมาย เอ็งขอมาตั้งหกตัว จะให้ข้า หามาจากไหนกันวะ ข้าเห็นเอ็งราศีดี เอานี่ไป เลขหกตัวที่เอ็งว่า
โอ้ อนิจจา นี่คือบุญที่เราสร้างมา เหมือนว่าฝันเห็นเงินเห็นทองเห็นองค์เทวดาบินมา เอาเงินลงมาให้ข้า
เก็บไว้ให้ดี ระวังใครเข้ามาขอดู ถ้าใครรู้ใครมาดูมันคงดูไม่ดี ไปสิ
เอาไปไหน
ก็ไปซื้อหวยนี่หว่า
นะนะโมนะมังสังฆังกะละมังกะละมังสังพาพาแท้กะละมังสังฆังกะไก่
ไปซื้อใต้ดินหรือรัฐบาล
นะนะโมนะมังสังฆังกะละมังกะละมังสังพาพาแท้กะละมังสังฆังกะไก่
ซื้อรัฐบาลนั่นสิครูบา
เอาละทีนี้ผมถูกหวยไปสามใบ ทั้งหกตัวถูกหมดตามที่เจ้าพ่อท่านบอกมา หกตัวก็รวยเป็นล้านนะสิ
เจ้ามาหาข้าที่ศาลเดี๋ยวนี้เลย เอารางวัลที่ถูกมาทำพิธีมงคลเสริมดวง ตัวเจ้าจะได้ร่ำรวย
ข้าเอาไปทำพิธีแป๊บเดียว ตอนนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวจารย์ก็มา
สุดท้ายแล้ว จารย์ไม่มา ให้ไปนาน ไปเป็นชั่วโมงกว่าๆ เพิ่งเข้าใจ มนุษย์เรา ว่าเงินทองไม่ได้หากันง่ายๆ เริ่มจะประหยัดอดออมแล้วก็ทำงาน อย่าไปงมงายเรื่องหวยแล้วก็รวยไวๆ เชื่อเถอะ ไม่ดี รวยด้วยตัวเองมันดีนะ ลองมองให้ดีถึงค่าการใช้เงิน ถ้าเอาไปเสียกับหวยแล้วก็เลขใต้ดินรับรองเดี๋ยวซวย ลองรวยด้วยตัวเองดูสักครั้ง อย่าไปงมงายถึงเรื่องพนัน การรวยทางลัดเป็นได้แค่ฝัน จะห้ามยังไงก็ซื้ออยู่ดี
แม่งเอ้ยฉันเด็กเดียว
ยาย 8558 100 คูณ 100